สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์ประจำวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม คืน Friday Night ฟุตบอลลีกหลักพอมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมี 1 คู่ครับดึกหน่อย แต่ว่าก็น่าสนใจแข่งตี 3ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ทีมเจ้าบ่านะครับเจอกับท็อตแนม ฮอทสเปอร์ไก่เดทอง
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ผลงานเวลานี้เจ้าถิ่นอยู่ครึ่งล่างของตารางท้ายๆตารางเลยนะครับขณะที่สเปอร์นั้นสะดุดไปหลายนัดเพิ่งจะกลับมาได้ในนัดล่าสุดก็ยังพอมีลุ้นที่จะติด top four ใน การเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปฤดูกาลหน้าให้จบ top four ในฤดูกาลนี้นะครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าฟอเรสต์เป็นเจ้าถิ่นนี่แพ้ 0-2 ไปเยือนสเปอร์ชนะผลต่าง 2 ประตูเหมือนกันนะครับชนะด้วยสกอร์ 3-1 แต่ว่าฟอเรสต์มาแก้ตัวได้ในฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพเอาชนะสเปอร์ 2-0 นะครับก็3 นัดเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ชนะ 2 แพ้ 1 ผู้เล่นของสเปอร์เวลานี้ยังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่หลายคนด้วยกันนะครับรวมทั้งตัวหลักที่ต้นฤดูกาลนั้นโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมอย่างเจมส์แมดิสันยังเจ็บอยู่นะครับวานเดอร์เวนรวมทั้งเซซิยองแวนเดนคูไวท์แมนแล้วก็เอริกไดเออร์นะครับขณะที่ฟอเรสต์มีแค่ออริเออร์กับอโวนิยี่2คนที่ขึ้นบัญชีเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับผลงานโดยรวมของ Forest ดูแผ่วลงไปเยอะเลยนะครับจากที่ต้นฤดูกาลดูฟอร์มแล้วน่าจะอยู่รอดได้แต่ว่าเวลานี้อันดับ 16 นะครับเหนือเอเวอร์ตันเพียงคะแนนเดียวเอเวอร์ตันอันดับ 17 ส่วนอันดับ 18 นั้นเป็นลูตันทาวน์มี 9 คะแนนก็ยังดีที่อันดับ 18 19 20 นั้นยังห่างในระดับที่พอจะหายใจคล่องๆหน่อยสำหรับเอเวอร์ตันและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเหนือของฟอเรสต์มีคริสตัลพาเลซ16 คะแนนถ้าฟอเรสต์ชนะจะแซงคริสตัลพาเลซชั่วคราวเพราะว่าแข่งก่อนนะครับแข่งคืนวันศุกร์ดังนั้นเชื่อว่าสตีฟคูเปอร์ต้องเน้นต้องย้ำเพราะว่าฟอเรสต์เล่นในถิ่นมักจะแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมย้อนหลังไป 12 นัดเลยนะครับไม่ใช่แค่ 5 นัดเพราะว่า 5 นัดหลังสุดนี่ไม่ชนะเลย 12 นัดหลังสุดนี่ชนะนัดเดียวชนะแอสตันวิลล่าที่เหลือมีเสมอกับแพ้หนักไปทางแพ้ด้วยนะครับ5 นัดหลังสุดนี่แพ้ 4 เสมอนัดล่าสุดไปเยือนวูฟแบ่งแต้มมาได้ส่วนสเปอร์ก็สะดุดไม่ชนะมา 5 นัดจากที่เป็นจ่าฝูงแพ้เป็นทีมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกก็ไม่ชนะมา 5 นัดเพิ่งจะชนะนัดล่าสุดถล่มนิวคาสเซิลซึ่งกำลังเป๋ๆอยู่เหมือนกันชนะไป 4-1 ทำให้ขวัญและกำลังใจของนักเตะทีมไก่เดทองก็พอจะกลับมาบ้างแม้จะต้องออกไปเยือน 2 ทีมนี้เล่นฟุตบอลในประเทศอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะสเปอร์นี่ก็ตกรอบลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพไปแล้ว นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกฟอเรสต์นั้นเมื่อยามใดที่เล่นเป็นเจ้าถิ่นนี่มักจะกล้าแลกกล้าบุกใส่คู่แข่งนะครับ2นัดหลังสุดนี่แพ้ไบรตัน2-3 โดนเอเวอร์ตันมาเฉือน 1-0 นะครับแต่ว่าสเปอร์นัดล่าสุดไปยันแมนซิตี้ได้แต้มสำคัญมานะครับมองไปที่สเปอร์เริ่มกลับมาแล้วนะครับขณะที่ฟอเรสต์ยังพูดภาษาฟุตบอลก็คือกูไม่กลับเวลานี้นะครับ1คะแนนยังยากที่เจอกับสเปอร์ซึ่งต้องการขึ้นไปอยู่ top four ให้ได้นะครับมองไปที่สเปอร์นะครับบุกมาคว้า3แต้มได้ครับแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปอยู่อันดับ4เพราะว่าแข่งก่อนกว่าทีมที่อยู่เหนือกว่า3คะแนนเป็นของทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ฟุตบอลลีกหลักนัด Friday Night อีกคู่หนึ่งไปที่กาโชชาของอิตาลีแข่งตี 2:45 นาทีเจนัวพบยูเวนตุสครึ่งล่างของตารางเจอกับรองจ่าฝูงนะครับเจนัวเวลานี้อยู่อันดับ 14 15 นัดมี 15 คะแนนขณะที่ยูเวนตุสของอาเลกรีฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับหลังจากที่ผ่านช่วงยากลำบากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ15 นัดมี 36 คะแนนตามหลังอินเตอร์ 2 คะแนนเงื่อนไขก็คือถ้ายูเว่ชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับจะแซงอินเตอร์ขึ้นเป็นทีมนำเจอกันเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะครับเพราะเจนัวเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา2ฤดูกาลก่อนที่เจอกันเจนัวชนะในถิ่นนะครับชนะยูเว่2-1แต่ว่ายูเว่ก็เอาชนะคืนได้2-0ต่างก็เอาชนะเมื่อเป็นเจ้าถิ่นด้วยกันนะครับผลงานโดยรวมเวลานี้เจนัวนี่สะดุดไม่ชนะมา4นัดต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากนัดสุดท้ายที่ชนะเวโรนาก็แพ้3เสมอ1เสมอเอมโปลีนะครับแล้วก็มีแพ้ในฟุตบอลถ้วยด้วยแพ้ต่อลาซิโอและนัดล่าสุดนี่โดนมอนซ่าเฉือน 1-0 เจนัวนี่เป็นทีมที่เสียประตูน้อยขณะที่ยูเว่ก็ทำประตูได้น้อยผลต่างเวลานี้ผลต่างประตูได้เสียนะครับก่อนแข่งยูเวนตุสบวก14ขณะที่อินเตอร์ทีมจ่าฝูงนั้นบวกถึง30นะครับนั่นหมายถึงว่าทางฝั่งของยูเวนตุสโดยอาเลกรีนั้นเน้นความแน่นอนความเหนียวแน่นชนะแล้วได้แล้วก็ไม่ถึงกับโหมเพื่อทำประตูให้ได้มากๆป้องกันความผิดพลาดนั่นเองนะครับความพร้อมของผู้เล่นแทบจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักเจ็บเลยมีแต่เจนัวนะครับสตูดแมนนี่เป็นกองกลางประสบการณ์สูงอดีตเคยเล่นกับโรม่ามักเซยนะครับมีอาการบาดเจ็บซะซึ่งที่ผ่านมานั้นทางฝั่งโค้ชจิลาดิโน่นี่ใช้งานมาโดยตลอดขณะที่ยูเวนตุสมีติโมธีเวีย นักเตะทีมชาติสหรัฐที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเจนัวของจิลาดิโนแนวรุกจะมีกุดมุนสันนักเตะไอซ์แลนด์ที่ทำให้5ประตูนะครับมีเรเตกีนักเตะอิตาเลียนเองทำ3ประตูก็ทำประตูได้ไม่เยอะนะครับแดนกลางที่ส่วนใหญ่จะใช้นักเตะประสบการณ์สูงสตรูทแมนเจ็บยังมีบาเดลนะครับนักเตะโครเอเชียใน34 ปีแล้วก็มาริโนสกี้นะครับนี่เป็นนักเตะยูเครนก็ลงเล่น 12 นัดทำได้ 2 ประตูเป็นกองกลาง 32 ปีแล้วขณะที่อาเลกรีจะใช้แนวรุกอย่างวลาโฮวิชเกียซ่ามิลิกนะครับแล้วก็มอยส์คีนที่ลงทำประตู 3 คนนะครับเกียซ่ามิลิกวลาโฮวิชทำได้แค่ 11 ประตูครับกองหน้าดังนั้นนัดนี้เชื่อว่าเกมออกจะอึดอัดหน่อยแต่ว่ายูเวนตุสมีความมุ่งมั่นที่จะกลับไปเป็นทีมนำอีกครั้งหนึ่ง นะครับเกมก็น่าจะดูดีกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ไม่มี big name นะครับชื่อชั้นเป็นรองแน่นอนอาจจะมีผู้เล่นบางคนประสบการณ์ดีแต่พอรวมๆกันแล้วยังไงก็ดูแล้วเป็นรองยูเวนตุสทีมม้าลายนะครับมองไปที่ยูเวนตุสครับมีแต้ม1หรือว่า3คะแนนแต่ว่าโดยสถานการณ์อย่างนี้ต้องการ3คะแนนเป็นอย่างยิ่งแล้วก็น่าจะทำได้ครับอย่างหนึ่งก็คือผู้นี้จะทำประตูกันได้ไม่มากนั่นหมายถึงว่ายูเวนตุสก็จะบุกมาเฉือนเอาชนะเจนัวด้วยผลต่าง1ประตู เป็น2คู่ครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันศุกร์กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ